ซากปรักของเมืองโบราณต่างๆทั่วโลก ล้วนบอกเล่าเรื่องเล่าในกาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเคยมีวัฒนธรรมที่ซับซ้อน และลึกลับเจริญรุ่งเรืองก่อนที่จะจางหายไป สถานที่ทางวัฒนธรรมและศาสนาหลายแห่ง เคยหายไปตามกาลเวลา บ้างฝังอยู่ใต้ดิน บ้างก็ซ่อนตัวในผืนป่า แต่ก็ยังยืนหยัดอย่างสง่างาม เพื่อรอคนค้นพบความน่าทึ่งเหล่านี้อีกครั้ง และนี่ก็คือ 10 แหล่งโบราณคดีจากทั่วโลกที่ต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง อันดับที่ 10 สโตนเฮนจ์ ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานถึง 4,500 ปี วงแหวนหินแห่งสโตนเฮนจ์จึงเป็นผลงานชิ้นด้านของวิศวกรรม เพราะมันต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ในการที่จะสร้างขึ้นมาในยุคที่เครื่องไม้เครื่องมือมีน้อยกว่าสมัยนี้มากนัก ทุกวันนี้ยังไม่มีใครสามารถระบุได้ชัดเจนว่า คนยุคหินใหม่และยุคสำริดสร้างสโตนเฮนจ์ขึ้นมาเพื่ออะไร มีการคาดเดาไปอย่างมากมายว่าอาจเป็นสถานที่ฝังศพ เป็นอนุสาวรีย์ หรืออาจจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ อันดับที่ 9 กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ต่อเนื่องจนถึงคริสตศตวรรษที่ 17 บริเวณชายแดนทางตอนเหนือของประเทศ นับเป็นผลงานสถาปัตยกรรมป้องกันข้าศึกที่ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิจีน ด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยวเหนือภูเขาสูงชัน มีความยาวรวมมากกว่า 20,000 กิโลเมตร แต่เนื่องจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ ส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองจีนจึงกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง อันดับที่ 8 โมไอ รูปปั้นหินขนาดใหญ่บนเกาะอีสเตอร์ของชิลี คาดว่าสร้างขึ้นเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่ 1400 ถึง 1650 โดยชาวพื้นเมืองของเกาะนี้ หรือที่เรียกว่าราพานุย มีรูปปั้นประมาณ 1,000 รูป ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 86 ตัน และสูงกว่า 10 เมตร แทบทั้งหมดแกะสลักมาจากหินภูเขาไฟ ราโนราราคุ ซึ่งเป็นหินที่แกะสลักง่าย เพราะชาวพื้นเมืองมีเพียงเครื่องมือหิน ว่ากันว่ารูปปั้นเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้นำหรือบุคคลสำคัญอื่นๆที่ล่วงลับไปแล้ว อันดับที่ 7 ชิเชนอิตซา เม็กซิโกเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณยุคพรีโคลัมเบียน ซึ่งหลายสิบแห่งที่สร้างขึ้นในช่วงหลายพันปีก่อน ซากปรักหักพังที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุดคือชิเชนอิตซา ซึ่งเป็นเมืองของชาวมายันในรัฐยูคาตัน มีขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 10.4 ตารางกิโลเมตร โดยมีพีระมิดขั้นบันไดที่สร้างขึ้นในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 9 และ 12 ทำหน้าที่เป็นวิหารของเทพเจ้าคูคันคานชิเชนอิตซา และพื้นที่บริเวณนี้ก็ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกในปีคริสต์ศักราช 1988 อันดับที่ 6 อะโครโพลิสแห่งเอเธน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรุงเอเธน โบราณแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเทพีเอเธนา สถาปัตยกรรมโบราณของที่นี่คือรูปแบบของศิลปะคลาสสิก ที่มีอิทธิพลต่อศิลปะและวัฒนธรรมในช่วงเวลาต่อมาอีกหลายศตวรรษ อะโครโพลิสจึงเป็นภาพแทนความงดงาม อำนาจ และความมั่งคั่งของเอเธนในอดีตที่ชัดเจนที่สุด อันดับที่ 5 พีระมิดแห่งกีซ่า มหาพีระมิดแห่งกีซ่าตั้งอยู่นอกเขตชานเมืองไคโร และเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดของอียิปต์ พีระมิดทั้ง 3 แห่งเป็นสถานที่ฝังศพอันวิจิตรของฟาโรห์ คูฟู คาเฟ และเมนคูเร ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ 2490 ถึง 2550 ก่อนคริสต์ศักราช บนที่ราบสูงกลางทะเลทรายนี้ยังประกอบไปด้วยซากวัดและที่อยู่อาศัยอีกมากมาย ทำให้ผู้ที่ไปเยือนสามารถเรียนรู้ถึงความเชื่อและการใช้ชีวิตของชาวอียิปต์โบราณได้ไม่ยาก อันดับที่ 4 เพตรา รู้จักกันในชื่อเมืองสีแดงกุหลาบ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจอร์แดน ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเพตราถูกสร้างขึ้นเมื่อใด แต่เมืองนี้เริ่มเจริญรุ่งเรืองในฐานะเมืองหลวงของอาณาจักรนาบาเทียนตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาล ซึ่งร่ำรวยขึ้นมาจากการค้ากำยานและเครื่องเทศ จนถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรโรมันที่ยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป จนถึงคริสตศตวรรษที่ 4 เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำลายเมืองจนถูกทิ้งร้างในที่สุด เมืองในหุบเขานี้ถูกค้นพบอีกครั้งในปี 1812 โดยนักสำรวจชาวสวิสชื่อโจฮันเนส บัคฮาร์ต อันดับที่ 3 ทีเก้า เป็นแหล่งโบราณคดีอารยธรรมมายาโบราณที่มีชื่อเสียงที่สุดของกัวเตมาลา และเป็นแหล่งขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา สร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 เป็นศูนย์กลางที่มีประชากรราว 100,000 คน ในพื้นที่นี้ประกอบไปด้วย วัด พระราชวัง จัตุรัสสาธารณะ และที่อยู่อาศัยกระจัดกระจายไปทั่วป่า อันดับที่ 2 นครวัด นครวัดเป็นหนึ่งในมรดกโลกที่มีชื่อเสียงที่สุดของเอเชีย เพราะเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 ถึง 15 คนในยุคก่อนเชื่อว่ากษัตริย์เขมรมีความสูงส่ง เป็นตัวแทนระหว่างผู้ปกครองและพระเจ้า จึงต้องมีการสร้างวิหารที่สมพระเกียรติ สถานที่นี้เลยกินเนื้อที่ใกล้เคียงกับกรุงปารีสในปัจจุบัน และประกอบไปด้วยวัดหลายสิบแห่ง และอันดับที่ 1 มาชูปิกชู ศูนย์กลางทางศาสนาการเมือง และวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของอาณาจักรอินคา คือป้อมปราการที่ปกคลุมไปด้วยหมอกของมาชูปิกชูบนยอดเขา เมืองอินคาแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองภาคใหญ่ๆ คือ ภาคเกษตรกรรมบนระเบียงที่ลดหลั่นไปตามไหล่เขา และเขตเมืองที่มีที่ประกอบไปด้วยอารามและที่อยู่อาศัย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วค่อยเจอกันในคลิปจัดอันดับครั้งต่อไป สวัสดีครับ